สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบของ B PAT หนึ่งนะครับ ตัว ห้าสิบเอ็ด หรือก็คือ PAT หนึ่ง ปีแรกนะครับ เขาบอกนะครับว่า A เนี่ยเป็นจำนวนนับนะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนนับ x นะครับ แล้วก็น้อยกว่า ร้อย นะครับ พูดง่ายๆก็คือ A เนี่ยคือเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ต่อมาบอกนะครับว่า B เนี่ยเป็นสมาชิกต้องอยู่ใน A นะครับ แล้วก็หาร ห้า ลงตัว เพราะฉะนั้น B เนี่ยก็คือเริ่มต้นมาจะเริ่มที่ ห้า นะครับ ห้า สิบ สิบห้า นะครับ ถึงตัว เก้าสิบห้า นะครับ โอเค เขาถามหา power set ของ B นะครับ ซึ่งสูตร power set ของ B เนี่ยก็คือตัวของ สอง ยกกำลัง nb นะครับ ก็ถ้าสมมุติเราหาได้ว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวก็แค่จับมายกกำลังก็จบนะครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยเราใช้สูตรของตัวลำดับนะครับลำดับนี่เป็นลำดับเลขคณิตนะครับที่มี d เท่ากับ ห้า มันจะมีสูตรว่า an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบ หนึ่ง d นะครับ เราต้องการหา n ใช่ไหม an ก็คือ เก้าสิบห้า นะครับ บวกกับ a หนึ่งคือ ห้า บวกกับตัวของ n ลบหนึ่งก็คือติดไว้นะครับ d คือ ห้า นะครับ เก้าสิบ เท่ากับ ห้า คูณ n ลบหนึ่งนะครับ เก้าสิบ หาร ห้า เนี่ยได้เท่ากับ หนึ่ง สิบแปด เท่ากับ n ลบหนึ่งนะครับ n เท่ากับ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้น power set ของ b นะครับก็คือ สอง ยกกำลัง สิบเก้า นะครับ โอเค ตอบ choice ข้อที่ สอง จบครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ